สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกนะคะ สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ เป็นดวงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของ ดาวตรีเทพย้ายนะคะ ในปี สองห้าหกหก จะส่งผลยังไงกับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลบ้างนะคะ ดาวตรีเทพก็จะมีดาวพระเสาร์ อ่าพระราหูพฤหัสนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยจะย้ายหนึ่งมีนาคมสองห้าหกหกดาวพฤหัสย้ายสิบเก้าเมษายนสองห้าหกหกแล้วก็ดาวพระราหูย้ายสิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกหกนะคะ แต่อาจารย์จะพูดถึงดาวพฤหัสก่อนให้เกียรติท่านเพราะท่านเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวใหญ่มากนะคะ เอ่อจะพูดในแง่แบบไหนนะคะก็เราก็ต้องไปดูว่าดาวพฤหัสน่ะย้ายจากราศีมีนไปราศีเมษในวันที่สิบเก้าเมษายนส่งผลยังไงกับ ชาวพิจิกนะคะ ถ้าพฤหัสย้ายมาที่เมษเนี่ยจะเข้าภพเรือนคำว่าอริ อริเนี่ยก็คือตำแหน่งเสียเขาเรียกว่าเบียนลัคนาละนะคะสำหรับชาวพิจิก ถึงแม้ว่า อ่า ราศีเมษเนี่ยอริเนี่ยนะคะก็เป็นบ้านหลังหนึ่งของดาวพระอังคารนะดาวพระอังคารก็เป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิกเหมือนกันเป็นคู่สมพลแต่พอคู่สมพลอยู่ในภพอริและราชาโชคเนี่ยมันก็อาจจะแปลว่าปัญหาใหญ่ๆเข้ามาถึงท่านเหมือนกัน เออนะคะปัญหาใหญ่ๆแต่ก็อย่าเพิ่งมองคำว่าอริเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่ซะ แบบแก้ไขไม่ได้นะมันต้องดูดาวตัวอื่นด้วยไม่ใช่ดูคำว่าอริแล้วเฮ้ยมันมันมันแย่มันอะไรนะอริเนี่ย มันอาจจะแปลว่าหนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะต้องใช้ ไหวพริบใช้ความฉลาดนะดาวพฤหัสในการแก้ไขปัญหา ราชาโชคก็จะผ่านเหตุการณ์ได้ อรินะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยดาวเจ้าเรือนหนึ่งก็คือกระดุมพระใช่ไหมคะสำหรับคนพิจิก กระดุมพระแปลว่าการหาเงินการหารายได้ นะคะ อ่าพอ กระดุมพระเจ้าเรือนกระดุมพระพฤหัสไปอยู่อริอ่ะ หนึ่งนะคะช่วงนั้นบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ลงทุนใหญ่ๆคู่สมพลกับพระอังคารเรือนราศีเมษคือพระอังคารเป็นคู่สมพลเพราะฉะนั้นจะต้องมีการใช้เงินก้อนใหญ่ได้ในความหมายราชาโชคคู่สมพล และทีนี้การใช้เงินในการลงทุน นะคะหรือการหารายได้ที่เราต้องการเงินก้อนใหญ่ก็ได้ ชาวพิจิกต้องการสร้างความมั่นคงนะคะคำว่าคู่สมพลราชาโชค โดยคำว่าอริ มันคือ ความพยายาม ไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะ คุณต้องสร้างต้องหาต้องลงมือทำ ใช้กำลังทั้ง สมองสติปัญญาแล้วก็กำลังกาย ในการที่จะหาโอกาสนั้น ราชาโชค แล้วได้ไหมนะคะ เอ่อดาวช่วง ต้นปีเนี่ยนะคะที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ย ดาวพระราหูยังไม่ย้ายนะคะ พระราหูยังอยู่ที่ราศีเมษ กุมกับพฤหัส ซึ่งดาวพระราหูกับพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวคู่เขาเรียกว่าคู่พระคู่โจรอยู่เป็นคู่ที่จะต้องเหมือน ชิงไหวชิงพริบนั่นแหละค่ะมันเป็นช่วงที่ เอ่อทุกคนนะคะช่วงดาวแบบเนี้ยมันจะต้องใช้ความมี มีเล่ห์เหลี่ยมบ้างทุกคนต้องใช้นะไม่ใช่ใส่ซื่ออะไรจนเกินไปยิ่งอยู่ในมุมเบียนด้วยนะ เพราะฉะนั้น คนพิจิกเนี่ย อาจารย์มองดาวพระอังคารประจำตัวเนี่ยท่านเอาตัวรอดได้อยู่ นะคะท่านเอาตัวรอดได้ก็ต้องมองว่าพระราหูที่กุมกับพฤหัสเนี่ยพระราหูมาจากเรือนอะไรนะคะ พระราหูมาจากเรือนคำว่าพันธุ พันธุแปลว่าบ้านครอบครัวที่ดินหลักทรัพย์แปลความหมายได้หลายอย่างธุรกิจก็ได้ความมั่นคงก็ได้การเดินทางการสังคมนะคะ เจ้าเรือนพันธุนะคะเขาย้ายจากเมษเขาเดินย้อนนะคะมาที่ที่ราศีมีนคำว่าบุตตะเห็นไหมคะว่าช่วงนั้นเนี่ยบางคน อาจจะแปลว่าอยู่ทำงานที่เดิมอุ้ยรายได้มันน้อยอ่ะมัน มันไม่ตอบโจทย์ของความก้าวหน้าละราชาโชคท่านก็อาจที่จะต้องการโยกย้ายอ่านั้นมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน เรื่องงานหรือบางท่านทำธุรกิจ อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้อง เอ่อเขาเรียกปรับปรุงธุรกิจหรือทำอะไรที่มันทันสมัย ดาวพระราหูยังเป็นดาวแห่งความทันสมัยได้ด้วย ดาวแห่งการที่จะต้องทัน ทันโลก ทันเกมทันคน นะคะในโลกโซเชียลอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นยิ่งถ้ามองลึกๆนะถ้าเอาความหมายทางภพซ้อนภพในเรื่องของดวงเมืองด้วยเนี่ย พระราหูอยู่มุมวินาศ อยู่ วินาศ ในดวงเมืองเนี่ยยังเอามาพูดได้ด้วยนั่นคือพยากรณ์เชิงลึกนะคะ ทีนี้เราแค่พยากรณ์ในในในช่วงแบบนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ พันธุบุตตะมีการลงทุนเพิ่มอาจจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดาว วันที่ขอพูดถึงดาวพระเสาร์เลยนะคะวันที่สิบ เจ็ดตุลาคม ก็จะเป็นช่วงของการ ดีมากๆของ ชาวราศีพิจิกนะ เพราะว่าพระเสาร์เนี่ย ย้ายนะคะ จาก มังกร ไปที่กุม ก็เป็นบ้านของพระเสาร์บ้านหลังที่สองแล้วก็ครองร่วมกับพระราหู ที่เป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันเป็นคู่มิตร ในภพคำว่าพันธุ ก็แปลว่าการสร้างความมั่นคงของชาวพิจิกทำได้ เพราะพระเสาร์มาอยู่ บ้านของตัวเองเกิดความมั่นคงพิจิกก็ต้องเกิดความมั่นคงสร้างความมั่นคงพระเสาร์โยกกับพฤหัสถึงแม้ว่า จะจะต้องมีการบางท่านอาจจะมีการกู้เงินก็ได้นะคำว่าอริแปลว่าหนี้สินด้วย กู้เงินไปขอ โอ ดี แบงค์เพิ่มหรือบางคนไปขอกู้เงินเพื่อที่จะลงทุนหรือใครมีธุรกิจอยู่แล้วก็อาจจะแปลว่าเพื่อขยับขยายธุรกิจมากขึ้นก็ได้ แล้วทำสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาดูว่า อ่าดาวตัวอื่นนะมันช่วยในแง่ไหนก็เนี่ยอย่างดาวพระเสาร์มั่นคงอ่ะก็ต้องเกิดความสำเร็จเพราะฉะนั้นพระเสาร์กับพฤหัสโยกกันอยู่เนี่ยมันคือดาวแห่งการวิวัฒนาการ การ เขาเรียกว่าการพัฒนาการต่อยอดการทำความสำเร็จให้เกิดความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในความหมายคำว่าเกษตรด้วยในความหมายคำว่าคู่มิตรกับพระราหูและพระราหูไปอยู่เรือนบุตรบุตตะ ในช่วงวันที่สิบเจ็ดตุลา แต่แค่ก่อนที่ถึงสิบเจ็ดตุลาเนี่ย พระราหูอยู่เรือนอลีนี้ต้องเหนื่อยมากๆนะกว่าจะสำเร็จต้องบอกเลย ก็ใช้เวลา นะคะแต่คนเรา การ มุ่งมั่นการทุ่มเทการที่ใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจ มันคือความภาคภูมิใจที่เราสร้างเราลงมือทำกระดุมพระการสร้างความมั่นคง อาจจะวางแผนอนาคตอันยาวๆที่เราจะอยู่ได้แบบสบายโดยการลงมือทำซะตอนเนี้ย ถูกไหมคะการลงมือทำอ่ะ การต่อสู้กับปัญหาคำว่าอริที่มันเบียนลัคนาคุณอยู่เนี่ย แต่คุณก็เกิดความสำเร็จได้ โดยเฉพาะจะสำเร็จมากที่สุด ก็คือหลังจากพระราหูเนี่ยย้ายจาก ราศีเมษแล้วลงมาอยู่ที่ราศีมีนน่ะ นะคะที่เป็นบ้านของพฤหัสนั่นแหละค่ะ แล้วก็พระเสาร์อ่ะก็ยังอยู่บ้านพระราหู นั่นแหละค่ะเป็นช่วงแห่งความสำเร็จมากๆของชาวพิจิกในเรื่องของการเงิน การหารายได้ที่ท่านลงมือทำ แล้วท่านจะเกิดความสำเร็จในช่วงนั้นเพราะฉะนั้น การลงมือครั้งแรกมันย่อมเหนื่อยย่อมมีอุปสรรคย่อมมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ถ้าคนเราอดทน บางจังหวะชีวิตมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆ แต่อย่างน้อยเราก็เห็นว่าเราลงมือทำแล้วมันสำเร็จนะจากดวงอาจารย์ก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าจากดวงของชาวพิจิก อ่าในช่วงดาวตรีเทพย้ายเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แหละนะคะ มุ่งมั่นขยันความสำเร็จรอท่านอยู่ค่ะขอให้ชาวพิจิก ลัคนาพิจิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ